Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับโดย อี พี นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์จากค่ายวูหลิงนะฮะนั่นคือ Wuling Bingo นะครับแฮชแบ็กไฟฟ้ารุ่นใหม่นะผมที่จ่อที่จะขายในประเทศไทยปีหน้าแต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้นะครับฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะโอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับไป หลังจากที่ทาง อี วี Primus นะฮะ ปรับแผนทุ่มทุน สองร้อย ล้านบาท พร้อมดึงพันธมิตรใหม่จากจีน เข้ามาร่วมทุนสร้างโรงงานประกอบรถยนต์ไฟฟ้าในไทย โดยเผยว่าจะมีกำลังการผลิตอยู่ที่ หกพัน คันต่อปี โดยคาดว่าแล้วเสร็จนะฮะ พร้อมส่งมอบในเดือนมีนาคมของปีหน้า และที่สำคัญนะครับ ผมเตรียมที่จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ สอง รุ่นนะครับ ต่อจาก Wuling ไอ วี รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ ที่วางขายในประเทศไทยเมื่อกลางปีของปีนี้ที่ผ่านมานะครับ โดย สอง รุ่นใหม่ที่ทาง อี วี Primus นะครับ วางแผนจะเปิดตัวในประเทศไทยภายในปีหน้านี้นะฮะโดยแหล่งข่าวเผยว่าจะเป็นรถยนต์แบบสี่ประตูหนึ่งรุ่น ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นเป๋าจุนเยฟ ที่ถูกนำมาโชว์ตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ส่วนอีกรุ่นนะครับทาง อี วี Primus เผยว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในรูปแบบแฮชแบ็กห้าประตูขนาดเล็กอย่าง Wuling Bingo ที่ล่าสุดนะฮะเพิ่งเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียเพื่อนบ้านเราในย่านอาเซียนนะฮะโดยมียอดการสั่งซื้อกว่า สามพัน คันภายในหนึ่งเดือน ก่อนที่คนไทยนะฮะจะเจอตัวจริงๆของ Wuling Bingo เวอร์ชันประเทศไทยนะครับซึ่งกำลังเตรียมที่จะเปิดตัวภายในปีหน้านี้ เรามาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าแฮชแบ็กห้าประตูรุ่นนี้ก่อนนะครับสำหรับ Wuling Bingo นะผมเป็นแฮชแบ็กไฟฟ้าแบบห้าประตูนะฮะในด้านงานออกแบบนะครับตัวรถจะเป็นแบบดีไซน์ที่น่ารัก ตัวถังจะมาพร้อมกับเส้นโค้งมนสไตล์เรโทรตัวรถนะครับผมจะไม่มีกระจังหน้า มีเพียงโลโก้ของทางแบรนด์ติดตั้งไว้ที่ตรงกลาง ขนาบข้างชุดไฟหน้าทรงวงรีขนาดใหญ่ มาพร้อมกับชุดไฟ ดี อาร์ แอล นะครับผมที่เป็นรูปตัว X อยู่ในโคมเดียวกัน ขณะที่ชายกันชนหน้านะฮะจะติดตั้งช่องดักลมลวดลายตาข่ายสีดำ พร้อมกับตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมรอบคันที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างของตัวรถสำหรับด้านข้างของตัวรถนะผมจะเน้นความเรียบง่าย ขอบซุ้มล้อนะผมตกแต่งด้วยแถบสีดำ มาพร้อมล้อที่ออกแบบลวดลายให้รับกับแอโรไดนามิกขนาด สิบห้า นิ้ว มาพร้อมขนาดยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะฮะ ด้านท้ายนะฮะออกแบบมาให้มีความเรียบง่ายเหมือนกับส่วนหน้าของตัวรถ เสริมความสปอร์ตด้วยสปอยเลอร์หลังคา มาพร้อมด้วยชุดไฟเบรกดวงที่สามนะฮะที่อยู่บริเวณด้านล่างของกระจกบานท้ายสำหรับมิติตัวรถนะผมจะมีความยาวอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะผมที่อาศัยอยู่ในเมืองนะฮะ ภายในห้องโดยสารนะผมจะมาในแบบ two-tone ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมตามจุดต่างๆ พร้อมออกแบบรายละเอียดภายในนะผมด้วยดีไซน์ทรงมน แผงแดชบอร์ดในรุ่นพื้นฐานนะฮะ จะมาพร้อมกับแผงหน้าปัดขนาดเล็ก พร้อมด้วยลำโพงเพียงสองตัวเท่านั้นสำหรับเบาะที่นั่งนะฮะผมจะหุ้มด้วยผ้าสำหรับแผงแดชบอร์ดนะฮะจะได้รับการติดตั้งจอคู่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ที่วางแบบลอยตัว อยู่ด้านหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสองก้าน โดยจะประกอบไปด้วยแผงหน้าปัดแบบดิจิตอลและหน้าจอ Infotainment มาพร้อมกับฟังก์ชันระบบการสั่งงานด้วยเสียง สำหรับคอนโซลกลางนะฮะจะติดตั้งแป้นปรับเปลี่ยนเกียร์ไฟฟ้านะผมที่เป็นแบบมือหมุนมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าเนื่องจากตัวรถนะครับผมมีระยะฐานล้อที่ค่อนข้างยาว ส่งผลให้ Wuling Bingo นะฮะจะมีพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง นอกจากนี้นะฮะในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะฮะจะมีความจุมากถึง สามร้อยสิบ ลิตร และเมื่อพับเบาะแถวสองนะฮะจะมีความจุมากถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบ ลิตร ในด้านพละกำลังขับเคลื่อนเวอร์ชันที่วางขายในประเทศจีนนะฮะจะแบ่งออกเป็นสามขนาดด้วยกันนะครับโดยเริ่มต้นนะฮะจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าไว้ที่ล้อคู่หน้านะฮะให้กำลัง สามสิบ กิโลวัตต์หรือ สี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีขนาดความจุ สิบเจ็ดจุดสาม กิโลวัตต์อาว ชาร์จไฟเต็มนะครับผมวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสาม กิโลเมตร ตัวรถนะครับผมสามารถทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รุ่นกลางนะฮะจะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าไว้ที่ล้อคู่หน้านะฮะให้กำลัง ห้าสิบ กิโลวัตต์หรือ หกสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะผมที่มีขนาดความจุ สามสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาว ชาร์จไฟเต็มนะครับผมวิ่งระยะทางไกลสูงสุด สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร สามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ สำหรับรุ่นท็อปนะครับหรือรุ่น Extended Range จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าไว้ที่ล้อคู่หน้านะฮะโดยจะให้กำลัง ห้าสิบ กิโลวัตต์หรือ หกสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดจะปรับลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขณะที่ชุดแบตเตอรี่นะครับผมมีขนาดความจุ สามสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาว ชาร์จไฟเต็มนะครับวิ่งระยะทางไกลสุดนะครับผมจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรนะฮะ ตัวรถนะครับผมสามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ พร้อมกันนี้นะครับผมยังรองรับการชาร์จไฟกระแสตรง ดี ซี นะครับจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมจะใช้เวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้น รวมทั้งยังรองรับการชาร์จแบบ เอ ซี นะฮะซึ่งชาร์จไฟเต็มนะผมจะใช้เวลา เก้าจุดห้า ชั่วโมงสำหรับ Wuling Bingo เวอร์ชันไทยนะผมคาดว่าจะเปิดตัวภายในปีหน้านะครับแต่จะเปิดตัวเมื่อไหร่แล้วก็สเปคจะเป็นยังไงราคาจะเปิดมาเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย